สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วค่ะ เคสประทับใจอีกหนึ่งเคสวันนี้ที่อยากจะมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะ เคสนี้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ลูกค้าเป็นเจ้าของธุรกิจรับซ่อมแบตเตอรี่รถยนต์ วันที่เราไปเจอลูกค้าเนี่ยเราไม่ได้เจอกับลูกค้าโดยตรงนะคะ เราเจอกับภรรยาของลูกค้าซึ่งเป็นคนที่มีอำนาจตัดสินใจ แล้วก็เป็นคนจัดการเรื่องเงิน วันที่เราไปถึงก็พูดคุยนะคะ เปิดใจ fact finding ตามปกติเลยสิ่งที่เราได้ข้อมูลก็คือว่า ลูกค้าผู้ชายเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวทำงานคนเดียว หารายได้เพื่อเลี้ยงดูทั้งหมดในครอบครัวห้าคน ถือว่าเขาเป็นเสาหลักของบ้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปขยี้ pain point ค่ะว่าวันนี้นะคะถ้าพี่ผู้ชายคนเนี้ยทำงานไปแล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดเป็นอะไรไปเนี่ยที่ครอบครัวของเขามีอะไรสำรองมีอะไรเขาเรียกว่ามีหลักประกันอะไรเพียงพอหรือยังเราก็รู้ว่าลูกค้ายังไม่มี แล้วสิ่งที่เราไปขยี้ pain point ก็คือด้วยงานที่ลูกค้าทำอะค่ะลูกค้าต้องอยู่กับแบตเตอรี่รถยนต์ตลอดเวลาต้องสูดกลิ่นนะคะเขาเรียกว่ากรดแก๊สของแบตเตอรี่เนี่ยที่สูดกลิ่นทุกวันเนี่ยเราก็จับสัญญาณจากภรรยาได้ว่าเอออาการลูกค้าก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะมีแสบจมูกมีหายใจไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แล้วก็ลุกลึกๆนะคะลูกค้าก็มีความกังวล เพราะฉะนั้นพอเราหาจุด pain point ของลูกค้าได้แล้วก็ขยี้เลยค่ะ แล้วก็บอกลูกค้าว่าวันนี้เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยทำความคุ้มครองให้กับสามีไว้หน่อยนึงเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยจะได้มีเงินก้อนก้อนหนึ่งเอาไว้ให้คนในครอบครัวแบบประกันที่เรานำเสนอวันนั้นก็เสนอด้วยแบบประกัน เก้าสิบทับยี่สิบเอ็ด ทุนประกันหนึ่งล้านเบี้ยประกันเนี่ยตกเดือนหนึ่งประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะคะแล้วก็ ก็พูดคุยไปแต่สิ่งที่ลูกค้าพูดตลอดเวลาคือเขาไม่มีเงินเขาไม่มีเงินจริงๆนะคะพอเรา fact finding แล้วเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่ข้อโต้แย้งแบบบ่ายเบี่ยงอ่ะคือเขาก็บ่นเรื่องธุรกิจว่าเออตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วเฮียก็ทำงานคนเดียวแล้วเนี่ยเลี้ยงดูห้าคนแล้วรายได้มันก็ไม่ค่อยโอเคเขาก็บ่นมาแล้วเราก็จับสัญญาณได้ว่าเออลูกค้าดูกังวลเรื่องเงินจริงๆลูกค้าแต่ว่าเรามั่นใจว่าเราขยี้จุด pain point แล้วเราเปิดใจนะคะจนลูกค้าอยากทำจริงๆค่ะแต่ลูกค้าติดปัญหาเรื่องเงิน จังหวะนั้นค่ะลูกค้าบอกว่าแต่เดี๋ยวว่ามาอีกทีได้ไหม อีกสักสามเดือน เดี๋ยวซ่อเนี่ยจะได้เงินแชร์ซ่อจะได้ทองอะไรสักอย่างเนี่ยนะคือเหมือนกับว่าจะได้เงินตรงเนี้ยจะได้เงินก้อนมาสักสามเดือนน่ะเดี๋ยวคุณค่อยมาหาใหม่แล้วเดี๋ยวซ่อค่อยทำให้กับเฮีย เราก็เลยรู้สึกว่าซ่อคะวันนี้ด้วยอาการที่ซ่อเล่าให้ฟังอาการของเฮียเนี่ย มันไม่ค่อยจะสู้ดีนะ แล้วถ้าอีกสามเดือนเกิดเฮียมีประวัติสุขภาพเจออะไรที่ไม่อยากเจอมีตำหนิสุขภาพแล้วประกันทำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ถ้าวันนี้นะคะ จังหวะนั้นเนี่ยพี่ขวัญก็เหลือบไปเห็นสร้อยทอง <laughs> สร้อยทองของลูกค้านะคะ ที่ข้อมือลูกค้าเนี่ย ซึ่งดูจากขนาดเส้นแล้วนะ น่าจะประมาณหนึ่งสลึง ซึ่งขายตอนนั้นก็ประมาณสัก ห้าพัน บาท พอเรานำเสนอเรามีไอเดียในใจก็คือลูกค้าเนี่ยเบี้ยประกันลูกค้าเดือนละ สองพันห้าร้อย แต่ว่าถ้าทำรายเดือนงวดแรกมันต้องจ่ายสองเดือนใช่ไหมคะ ก็คือ ห้าพัน ก็เลยบอกลูกค้าว่า วันนี้ค่ะ ถ้าลูกค้ารอสามเดือน แล้วรอได้เงินแล้วค่อยมาซื้อ ถ้าสุดท้ายเฮียมีตำหนิสุขภาพ เฮียซื้อไม่ได้แล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์เลวร้ายกว่านั้น เกิดเฮียต้องจากไป ขอโทษนะคะ ซ่อ สร้อยมือที่อยู่ที่ข้อมือของซ่อเนี่ยสามารถขายเป็นเงินสด แล้วแปลงเป็นเงินได้เท่าไหร่ เขาบอกว่าก็ประมาณ ห้าพัน บาท แต่วันนี้ค่ะ ถ้าซ่อเนี่ยเอาสร้อยตัวนี้ไปเปลี่ยนเป็นเงินสด ห้าพัน แล้วมาซื้อความคุ้มครองให้กับเฮีย เฮียจะได้ทุนประกันชีวิตทันทีวันนี้เลยค่ะ หนึ่งล้านบาท แล้วอีกสามเดือน ซ่อได้เงินก้อนมา ซ่อไปซื้อทองใหม่ได้ไหมคะ จังหวะนั้นนะคะ ที่ลูกค้านั่งฟังและลูกค้าก็เริ่มคิด สุดท้ายพวกเราเชื่อไหมคะ ลูกค้าถอดสร้อยทองนะคะ แล้วก็ให้ลูกของเขาอะเอาไปขายหรือจำนำก็ไม่รู้นะ เพื่อที่จะมาเข้าร่วมโครงการกับเรา จากเหตุการณ์นี้พวกเราได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์งานขายพี่ขวัญบ้างคะ พวกเราเห็นไหมคะว่าวันนี้ถ้าพี่ขวัญคำนึงถึงค่าคอมมิชชั่น แล้วพี่ขวัญรู้สึกว่า โอ้เบี้ยประกันแค่ ห้าพัน ได้ค่าคอมนิดเดียว ซื้อก็ซื้อ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ฉันจะไม่กลับมาแล้ว ก็ล้มเลิกความตั้งใจ แล้วลูกค้าก็ไม่มีความคุ้มครอง แต่สิ่งสำคัญคือเมื่อจิตเราอะค่ะ เบนเขาเรียกว่าเป็นจิตของการปรารถนาดี อยากให้ลูกค้ามีความคุ้มครอง แล้วช่วยหาทางแก้ปัญหาให้กับลูกค้า แล้วแสดงความตั้งใจจริงจนลูกค้าสัมผัสได้ เห็นไหมคะ ว่าแม้กระทั่งสร้อยทอง ลูกค้าก็ถอดมาซื้อประกันได้เช่นเดียวกันค่ะ